เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่างวันนี้ผมกลับมาอยู่ที่แอปเกมมารวย 99 นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับมารวย 99 เขามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าลอตเตอรี่พาเพลินนะครับ ก็อันนี้นะครับใครที่ได้รางวัล อันดับ1นะครับหรือว่ารางวัลใหญ่สุดนะครับ ก็มีโอกาสได้รับไปถึง 20 ล้านชิปกันเลยนะครับ อันนี้ โอ้โห ก็คือ อันนี้นะครับจากข้อมูลที่เข้าไปดูนะครับ ก็คือ เกมลอตเตอรี่นะครับ ก็จะอ้างอิงตัวเลขจาก หวยของรัฐบาลตามจริงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดวิธีการเล่นนะครับ ก็ใครที่มีโอกาสได้เล่นนะครับ ก็ลองเข้าไปอ่านเงื่อนไขวิธีการเล่นกติกาต่างๆก่อนนะครับ ก็ คนหนึ่งนะครับ จริงๆก็มีโอกาสได้มากกว่า 20 ล้านนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณถูกลอตเตอรี่ได้หลายใบนะครับ โอเค และอันนี้คือหน้าตาของลอตเตอรี่นะครับ หรือว่า หมายเลขที่เราได้รับมาแล้วนะครับ โอเค จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ เงื่อนไขน้อยๆนะครับ ก็คือ เติมสัก 50 บาทก็ได้ครับ อันนี้ แต่แล้วก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้มีข้างในตัวกิจกรรมก็ยังมีคำอธิบายของกิจกรรมอยู่นะครับ ยังไงก็ ลองศึกษาลองอ่านดูให้ครบถี่ถ้วนก่อนนะครับ ว่าเขาจะต้องเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก็คือหลักๆเลยนะครับ ตัว กิจกรรมนี้นะครับ ต้องเข้าไปเล่น เกมที่เป็นในหมวดของสล็อตทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ก็จะมีด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ผมได้ 1.3% แล้ว ก็อารมณ์เหมือนเก็บค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าอันนี้ก็คือเก็บเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือสปินหรือว่าหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค จนครบ 100% นะครับ แล้วเราก็จะได้รับ ลอตเตอรี่ ก็คือเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใน ช่องลอตเตอรี่ในหน้าล็อบบี้นะครับ เมื่อครบ 100% โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองให้เล่นให้ดูก่อนนะครับว่า ถ้าเรา bet น้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นน้อยตามนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน bet นะครับ ก็คือจะเพิ่มเยอะตามนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มเยอะตาม นี้นะครับ นี้ bet ขึ้นมาเป็น 9,600 นะครับ โดย ทุกครั้งที่เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ เรา bet ไปหรือว่าเริ่ม spin ไปเนาะครับ แต่จะไม่ได้รวมนับเกี่ยวกับ ที่เราแพ้หรือว่าชนะเนาะครับ กติกาน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมลองไปดูเกมอื่นๆด้วยนะครับ ที่เป็นแนวเกมสล็อต อย่างเช่นเปาวุ้นจิ้นอันนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู อันนี้ก็มีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 19.8% นะครับ โอเค อันนี้ผมเบ็ดอยู่ที่ 1,200 แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3% 4% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ข้อดีนะครับ ก็คือ ถ้าเราได้ร่วมเล่นกิจกรรมนี้แล้วนะครับ มันก็เหมือนจะ ไม่จำกัดนะครับ ว่าเราจะซื้อลอตเตอรี่ได้กี่ใบนะครับ เราสามารถหมุนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถ้ายิ่งหมุนมากก็ยิ่งเพิ่มสิทธิ์ให้เรามากขึ้นนะครับ มีโอกาสถูกลอตเตอรี่มากขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ 26.5% นะครับ 27 ละ ก็เบ็ดประมาณโดยประมาณที่ 4,800 ก็กำลังดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึง 9,600 หรือว่าถ้าใครใจร้อนนะครับ ก็เบ็ดไปที่ 9,600 ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ไวขึ้น และอันนี้ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูนะครับ อันนี้ไม่มีในส่วนของลอตเตอรี่โชว์ขึ้นมาในหน้าเกมนะครับ อันนี้ก็ ยิงไปก็จะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เนาะครับ โอเค ออกดีกว่า ประมาณนี้เนาะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูคำอธิบายกิจกรรมเนาะครับ ระยะเวลาในการจัดเขาจะมีเดือนหนึ่งจะมี2งวดนะครับ จะมีงวดที่1 ก็คือประมาณวันที่4ถึง14อะครับ แล้วก็งวดที่2ประมาณวันที่19ถึงปลายเดือนวันที่29นะครับ ก็คือ ก่อนวันหวยออกนะครับ ก็ประมาณก่อนเที่ยงคืนวันหวยออกประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกมสปีดฟ้าฟ้านะครับ ก็สำหรับถ้า ใครที่ เร่งสปีดนะครับ อย่างไปวันสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกนะครับ ก็แนะนำพวกเกมตระกูลสปีดนะครับ แล้วก็ กดได้รัวๆเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าใครเหลืออยู่ประมาณ 70-80% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปอร์เซ็นต์มันใกล้ครบ100แล้ว ก็เข้าไปเล่นพวกนี้ได้เลย พวกสปีดอะไรอย่างงี้นะครับ ให้รีบสปินให้มันครบ 100% นะครับ อันนี้ตระกูล Fortune นะครับ นี่เป็นแพนด้า โอเคครับ ก็จะอยู่ในตระกูลของเกมสล็อตนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ พอถึง ช่วงวันที่หวยออกนะครับ ก็ ติดตามข่าวสารที่เพจเขาก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเข้ามาดูว่าเราได้รับลุ้นโชคอะไรหรือเปล่า แต่ ดูแล้วนะครับ ก็โอกาสแต่ละคนนะครับ ก็น่าจะได้เยอะกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากนะครับ มันอยู่ในทุกๆเกมสล็อตเลย ก็แค่เข้าไปสปิน แล้วก็ เก็บเปอร์เซ็นต์ให้มันครบ 100% แค่นั้นเองครับ แล้วก็ไม่จำกัดรอบด้วยว่า คุณจะได้ลอตเตอรี่เพียงแค่ 1 หรือ 2 ใบ แต่คุณสามารถ เปิดลอตเตอรี่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ก็ติดอยู่อย่างเดียวแค่ว่าเราไม่สามารถ เลือกได้ว่าเราอยากจะได้เลขไหนแค่นั้นเองเนาะครับอันนี้ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 65.7% ละ อยู่ที่ 68% แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างขึ้นไวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเบต เยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ ก็เป็นลุ้นโชคแฝงหรือว่าลุ้นโชค2ต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ แล้วก็ ถ้าเราซื้อเพชรจากระบบนะครับ โอเค เราก็ได้เพชรด้วย แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นตัวนี้นะครับ ลอตเตอรี่ ก็เหมือนได้โชค2ต่อไปเลยนะครับ 83% แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ 88% แล้ว 90% แล้วครับ อันนี้ กำลังจะได้ลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ของผมเป็นใบที่3นะครับ ของงวดที่1นะครับ อันนี้ โอเคครับ นี่ 95% แล้ว นี่นะครับ ก็ยังมีได้ลุ้นโชคจากกิจกรรมอีกนะครับ ครบ 100% แล้วนะครับ นี่ ยังขึ้นมาอีก 0.9 นะครับ นั่นหมายความว่า เขาไม่จำกัดนะครับ ว่าจะเล่นได้กี่รอบ หรือว่าได้ลอตเตอรี่กี่ใบนะครับ นี่นะครับ ใบที่3มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ กิจกรรมใหม่ที่ชื่อว่าลอตเตอรี่พาเพลินนะครับ อันนี้ ซึ่ง เกมหรือว่ากิจกรรมแนวนี้นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับ แต่ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่ทั้งสล็อตแล้วก็เกมยิงปลานะครับ ก็จะมีอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าเกมขูดการ์ดนะครับ หรือว่าในเกมน่าจะเรียกเกมขูดการ์ดให้โชคเนี่ยครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้วันก่อนผมก็ได้ไปอยู่ประมาณ 2,500 เพชรนะครับ นี่ โอกาสคืนทุนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้กำไรด้วยนะครับ จากเกมกิจกรรมขูดการ์ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็มาถึงท้ายคลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ จากช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ สามารถกดติดตามได้นะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการพลาดข่าวสารดีๆ จากช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในอนาคตผมอาจจะเอาเกมอะไรหลายๆอย่างมาลงนะครับ ก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ ที่ช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ